melatonin แบบอาหารเสริมหรือยาเลือกแบบไหนดี มารู้จัก melatonin ก่อน melatonin เนี่ยคือฮอร์โมนที่ร่างกายเราสามารถสร้างเองได้นะ มีหน้าที่ในการควบคุมนาฬิกาชีวิต ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือควบคุมการหลับหรือการตื่นของเรานั่นเอง melatonin เนี่ยจะหลั่งออกมาเยอะตอนกลางคืนทำให้เรารู้สึกง่วง พอกลางวัน melatonin ก็จะหลั่งออกมาน้อยลงทำให้รู้สึกร่างกายนั้นตื่นตัว แต่เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นกลับพบว่า melatonin นั้นสร้างได้ลดลง จะสังเกตเห็นว่านอนหลับยากขึ้น ตื่นบ่อย และตื่นเช้า ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นผู้สูงอายุ หรือคนที่มีอายุมากกว่า 55 ปีขึ้นไป แล้วมีอาการนอนไม่หลับ คนกลุ่มนี้แหละที่เราจะใช้ melatonin ในรูปแบบยา เพราะในปัจจุบัน melatonin ในรูปแบบยานั้นจะอยู่ในรูปของ prolong release หรือเรียกว่าค่อยๆ ปลดปล่อยตัวยาออกมา หมายความว่าเราจะมี melatonin หลั่งออกมาตลอดทั้งคืนเลียนแบบธรรมชาตินั่นเอง แบบนี้เนี่ยจะทำให้นอนหลับยาวขึ้น และนอนแบบมีประสิทธิภาพมากกว่าการกินยานอนหลับ แต่สำหรับ melatonin ในรูปแบบอาหารเสริม จะเป็นแบบ immediate release หมายความว่ากินแล้วสามารถออกฤทธิ์ได้เลย แต่จะอยู่ได้ไม่นานนะ จะเหมาะกับคนที่เดินทางไปต่างประเทศ แล้วเวลามีการเปลี่ยนเลยเรียกว่า jet lag หรือแม้แต่คนที่ทำงานเข้ากะ หรือคนที่ช่วงนี้มีความเครียด นอนหลับยากแต่นอนได้ คนกลุ่มนี้จะใช้ melatonin ในการช่วยปรับนาฬิกาชีวิตให้กลับมาเป็นปกติ และการกิน melatonin นั้นจะต้องกินก่อนนอนประมาณ 30-60 นาที เลือกในขนาดต่ำๆไว้ก่อน ก็เพียงพอต่อการปรับการนอนหลับแล้ว และป้องกันการเกิดผลข้างเคียงอีกด้วย